สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อมื้อนี้มีนึ่งไก่นะครับ สูตรเด็ด สูตรขันท้องเลยพี่น้องตำบักหุ่ง
โอ้แสบปาก
โอ้ย สุดยอด
เผ็ดดีขนาดปะ
มากินนำกันครับบัดนี้ นึ่งไก่เป็นโตเลยเต็นมา
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
นี่คนนี้มารยาทยกโป้พ่อเป็นจั่งใดคือยกโป้
แซ่บ
แซ่บแล้วยังไม่ได้กินอยู่แซ่บแล้ว
กินแล้ว
ยกโป้รัดเลยนะ
นี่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 ฉีกแบบคนจีนเลย
โอ้โห
วิ หาย
ป๊าดคือเบียร์ครับเบียร์เนี่ยแต่กันท้อง
มันไม่ออก
สูตรหมักนี่ใส่อย่างแน่นี่กันท้องเนี่ย
อ่ะฮ้อนฮะ
สูตรหมักใส่อย่างแน่เนี่ย
ใส่หมวก
สูตรบ่ตายตัวพี่น้องใส่มั่วเพื่อนมักเค็มก็
ไว้เขาเนี่ย
ใส่เข้าไปได้หลายเกลือ เพื่อนมักหวานก็เทไปครับผงชูรส
เป็นนัว
กินได้ตำบักหุ่ง
เกลือเป็นนัว
เอาช้อนนะ
จิ้มน้ำจิ้มเลย
นั่งมีมารยาท
ยกโป้เพราะว่า
แซ่บ
น้ำจิ้มรสเด็ดมา
นี่ต้อง ใส่มือ มันเป็นน้ำจิ้ม แต่กลายเป็นน้ำจิ้ม
เป็นไงไอ้ซ้ายแซ่บปะ
อืม
<laughs> สุดยอด
สุดยอดเผ็ดดี
แซ่บเสย
เอาหูวิ่งวิ่งเลย
มาตักให้
แมวเข่าเด้อ
ไม่เอาขอเหรอ
ตาแจ้งกระบาดเลยป่ะ
ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้องมันค่อยคัก
มาเด้อมาเด้อติ๊ก สอง
กินแบบหนังจีนโชว์ได้หนึ่ง กินแบบหนังจีนนะจับสี่อะ เนี่ย
ฮ้อนนะสิ
สี่เลยจับสี่จับสี่เลย
มันฮ้อน
ไม่ร้อนกำลังโอ้ยกินความร้อนความเมาหรอวันนี้เขาว่าวะ
เดี๋ยวออกเงี้ยด่ะ
นี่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 
มากดี
ยาวออกยาวออก
อ้ว
เฮียแฮนรถ ฮ้อนๆบ่เป่าเลย เป็นไง
ไอ้หนึ่งขวางล้ำอ่ะ
แซ่บ
แซ่บใส่
กินแล้วแล้วปากปูก็ได้นะ
มาพี่น้องกินนำกันวันนี้ ต้องคุยจริงๆบรรยากาศของวันนี้
แซ่บแซ่บ เออฮ้อนฮ้อนฮ้อน
สุดยอดสุดยอด
หาว่าคนไหวจังหอน
ไม่ห่วงนะ เร็วๆดูลีลาเนี่ย
ถ้าเข่ามันจะไม่ได้เลี้ยว
พอตักแค่น้องนั่นแหละเนาะ ไอ้ตักเอง
นี่
นอนเอาตัวไหนจานอะไรนะ
มังแซ่บมันอยู่บางหนังดีเลยครับ
ช่วงเอาเข้า
อายุมาเอานั่นเอาด้วย
เอาเลยเอา
ไอ้หนึ่งเอาบ้างเหรอ
บวก
ขาดปลาเข่าวะ
มีเราโอเค ต้องเอาหรอ
ปกติเราใส่ตะเกียบได้มื้อนี้ก็ใส่ซ้อนเนี่ย
เลขที่บัญชีอยู่ไหนวะ
เป็นไง
ยอด
ฮ้อนวะ
ก่อนดี
นั่งกับไฟนั่น
<laughs> คักขนาด
เอา
นี่วิธีการกินเอาซ้อน
กินนี้ใส่กันนานกัน
แต่เรากดเอาเนาะ
นะคือมันนานกันนานนะ
เป็นพี่น้องนะ
มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
โอ้มาพี่น้องกินครับ มื้อนี้กินกับพ่อมากินข้าวน้ำ ดีนี่ใส่ตำหุ่งพร้อม
ไหนเลขที่บัญชีเจ้าของอยู่ไหนวะ
หอมมะกอกเนาะ
โอ้ผมมากินกรอบบ่ค่อยกินอ่ะไก่มากินผักเด้อ
อืม อืม
เกลียดแม่งมากคักผักอ่ะ
โอ้ยกระจาย
นั่นยัง
<laughs> เอาไปขาตอนจบหากูจังอย่างดอก พระเอกตายตอนจบเออ
051 123
ตำบักหุ่งต้อง เด็ดสดน้ำจักหน้อยค่อยค่ะ
335
อืม อืม โอ้ยสุดยอดนู่นน่ะพัน
เพิ่นมากิน
อืม อื้อหือเป็นไง
อือหือ
กระดูกด้วยหน่อย
ยอด
แซ่บนะ
ง่วงนี่ตาแจ้งฮะ
อืมกาแฟว่าต้อง
มันต้องนะ
โอน
เบอร์ดีอย่างเดียว
เพื่อประกอบนี่แซ่บว่าประกอบแนวหนึ่งก็เป็นผักๆว่ะ
นี่เป็นยังประกอบบ้านเฮาเนี่ยหอม
แค่ประกอบอย่างหนึ่งเป็นเจ็บๆนะ
เออ ตายเคยเลย
บ่
ลองมา
พันในประกอบ
คันโมโหแล้วสิเจ็บ
อืม
นี่เอาอีกแล้วพอตัวเอาอีกแล้วเอาได้พ่อ อืม เราพื้นผักนี่กินทั้งอันน่ะ
อืม ครับ
ประกอบนี่เพิ่นแรงมากับหน่วยมันอะ
อืม
เม็ดมันนี่โอ้ยเพิ่นจับม่วงเป็นเม็ดอะ
ว้าย
ทั้งเม็ดอะ
นั่งเถอะลูกพี่นั่งเถอะนั่งเถอะนั่งเถอะ
เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยม
กินได้เด้อ นะ
เป้าเป้า
กินช่วยพี่น้องนิดหนึ่ง
หืม
นั่งให้มันเจ็บๆด้วยหนึ่ง
เนื้อประกอบช่วยพี่น้องนะ
มาแล้ว
เพีย
กินมันอิ่มๆไปเฮ็ดงานเถอะตัว
ตีนนี่ของมากกว่านี้นิดหนึ่งกินตีนนิดหนึ่ง
เฮ้ย
<laughs> อยากกินตีนไก่ว่ามันจะ
ละลายนะ
วันนี้ยังเคลียร์สะเคลียร์สาย
มึงว่าอย่างก็อยากกินตีนไก่เอาก็กูไม่อยาก
อืม
ไปแล้วจ้ะ ไปแล้ว
เดี๋ยวนี่ จึงมึงเลย
ตาแจ้งจึงวึง
คืออะไร
หนึ่ง ตาแจ้งจึงวึงพะนะ
เป็นอะไรตาแดงจึงเบิ่ง ใช่
โอนเงินเข้ามา เงินสอยเดี๋ยวโอนออกเลย เงินแชร์เขา
หมูจับ
สุดยอด นี่สร้างจับพร้อมครับพี่น้อง
โอ้ยออกแต่กระดูก เนื้อบ่ออกเลย
เปื่อยครับ นัวปลาแดก ไปนอนท้องนะ
จ้ะ
วัฒนัด
คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ
แม่ม
บ๊ายบายจ้ะ
ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามให้กำลังใจนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ